เจริญพรญาติโยมสาธุชน ผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่าน วันนี้ก็LEXX KITTI ก็มาทำ ถ่ายทำเป็น วิดีโอ
ครับ
ก็เลยถือโอกาส งานบุญ ทอดกฐินสามัคคี ในปีนี้วันที่ 12 ตุลาคม นี้กฐินในปีนี้ หลวงพ่อเป็นเจ้าภาพเอง เป็นเจ้าภาพกองกฐินให้ 100,000 ริเริ่มเพื่อจะ ทำกองทุนไว้เป็นเงินของวัด เมื่อเรามีการริเริ่มอย่างนี้แล้วก็บอกลูกศิษย์ ทีนี้ในความรู้สึกของหลวงพ่อเนี่ย จะเคารพบูชาหลวงปู่ปาน ตั้งแต่เด็กมา
ครับ
ฝากตนเป็นลูกกับหลวงปู่ พอมีการดำริว่า จะทอดกฐินแล้วก็ ว่าจะเอาทำพระอะไร แจกกับซองกฐิน ก็บังเอิญมีอยู่คืนหนึ่ง ก็ฝัน ในฝันนั้นฝันว่าหลวงปู่เนี่ยกอบรูปหล่อมาให้ นี้รูปหล่อนั้นก็จะมีหลายรูปแบบ
อืม
ฐานเหลี่ยมขาโต๊ะบ้างขาเหลี่ยมธรรมดาบ้าง
ครับ
ฐานกลมบ้าง หลายรูปแบบก็หยิบวางเรียงไว้ที่ หัวนอนที่เตียงหัวนอน
อืม
พอหลังจากนั้นแล้วก็เลยนึกถึงหลวงปู่มาเข้าฝัน เอารูปหล่อมาให้ก็เลย นึกทำรูปหล่อของหลวงปู่ แจกกับซองกฐิน ก็เลยเรียกช่าง ที่เคยทำรูปหล่อทำพระน่ะ มาถามช่วยทำรูปหล่อ เอา ก็ถามหลวงพ่อจะทำแล้วก็ทำมันเยอะๆก็บอกเยอะก็ต้นทุนมันก็เยอะสิ
อืม อ่า
เขาก็บอกเดี๋ยวผมมาเก็บตังค์ทีหลัง
อืม
ก็ทำมา5,000 องค์
ครับ
แล้วก็ มายิงเลเซอร์ใต้ฐาน
อืม
เป็นพระทอดกฐินปี 68 ของวัดหอมศีล
ก็คือหลักๆแล้วว่าเรามีดำริที่จะแจกวัตถุมงคลเป็นที่ระลึกอยู่แล้ว
ใช่ใช่เป็นที่ระลึก
ว่าจะสร้างอะไรดีใช่ไหมแล้วก็เลยฝัน
ใช่ และ ฝันแล้วก็มันเป็น สมกับที่ใจเรานึกด้วย
อืม
ว่าเรา เคยถวายตัวไว้เป็นลูกหลวงปู่
ครับ
แล้วก็ปีนี้เราก็ที่บอกว่าหลวงพ่ออาพาธป่วยบ่อย
อืม
ก็เลยตั้งใจว่า ที่แรกจะไปทอดกฐินที่อื่นจะเป็นประธาน
ครับ อ่า
ลูกศิษย์ลูกหาก็บอกเอาหลวงพ่อไหนๆจะเป็นประธานแล้วหลวงพ่อก็ทอดที่วัดเลย แล้วหลวงพ่อไม่ต้องรับ เป็นองค์ทอดแล้วก็ให้พระในวัดท่านรับและครองกฐิน
อืม
เพราะปกติทุกปีทุกปีหลวงพ่อจะครองกฐินเอง
ครับ
นี้พอปีนี้เราเป็นประธานทอดเองเราก็เลย ให้พระในวัดเป็นองค์ครองกฐิน
อืม อ่า
ก็เลยถือโอกาสนี้ บอกบุญกับ
อ่า
ญาติโยมทุกคนว่า
ครับ
ช่วยเป็นสะพานบุญ
อ่า
ช่วยกันร่วมกองทุนทอดกฐินกับหลวงพ่อ
อ่า
หลวงพ่อก็จะ มอบ รูปหล่อหลวงปู่เนี่ยเป็นที่ระลึก
ขนาดห้อยคอ นะ
ห้อยคอ
อืม
กำลังดีผู้หญิงก็แฝนได้ผู้ชายก็แฝนได้
ครับ ครับ
แต่ก็เลยทำ มีคาถาให้ด้วย
อืม
คาถาหลวงปู่
อ่า
ติดเอกรูปหลวงปู่
อืมคนที่อยากจะร่วมบุญทางไปรษณีย์นี้ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาได้ใช่ไหม
ได้ได้ได้
แล้วก็มีคนจัดส่งใช่ไหมพระอาจารย์
มีเดี๋ยวก็ให้ลูกศิษย์จัดส่งให้
มีใช่ไหมเบอร์โทรอีกทีครับพระอาจารย์เผื่อคน
เบอร์โทรก็
จำไม่ได้
083 082 1222
ครับ
นี่เป็นเบอร์โทรของหลวงพ่อโทรโดยตรงได้เลย
อ่า ครับ
สอบถามได้
อ่าก็คืออยากจะได้รูปหล่อนี่ก็ ต้นก็100 บาทนะฮะ
ก็ได้สุดแท้แต่ใช่ใช่ใช่
ใส่ซอง 100 บาท นะใครอยากจะร่วมบุญกี่องค์กี่องค์ก็คุยกับทางหลวงพ่อเองนะฮะ
ได้ไหมนะครับ
ก็เป็น
ใครมีโอกาสจะผ่านมาทางวัดมาแวะทางวัด
ครับ ครับ
จะมาช่วยเป็นสะพานบุญเอาซองไปแจกหลวงพ่อบางก็ได้10 ซอง 20 ซอง
อืม อืม ครับ
เพราะปีนี้หลวงพ่อก็ตั้งใจว่าเป็นประธานทอดก็อยากจะ นำเงิน
อืม
เป็น บัญชีวัดให้มีเงิน สำรองวัดไว้ใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟ
ครับ
เพราะปีปีนึงค่าน้ำค่าไฟก็
อืม
เป็นหลักแสนสองแสนเหมือนกัน
ครับ
นะ
อืม
เราก็จะมีเพราะทางวัดมันไม่มีรายได้ทางอื่น
เราไม่ได้ไปบิณฑบาตรับของเหมือนคนอื่นใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ไม่มี ทางวัดนี้ก็จะมีแค่เงินกฐิน
อืม
เงินกฐินและเงินพระป่านอกจากมีเทศกาลทอดแต่เราก็ไม่เคยได้ทอดพระป่า
ครับ
พอรู้เศรษฐกิจมันไม่ดีก็เลย ไม่ได้จัดทอดพระป่า
อืม
ก็ทอดกฐิน
อันนี้ก็แล้วแต่ศรัทธาแล้วกันนะเผื่อคนไปฟังข่าว
ใช่ใช่ใช่
ว่ามันเกิดเหตุการณ์ไม่ดีกับแก่คณะสงฆ์อะไรเงี้ยมันก็เป็น
แล้วแต่ศรัทธา ใช่ใช่ใช่
แล้วแต่ตัวบุคคลนะฮะ
มันมีข่าว
อืม
เสื่อมเสียกับวงการสงฆ์
อืม
มันก็พากระทบกระเทือนกันไป
ครับ
ยิ่งวัดยากวัดจนวัดเล็กวัดน้อยก็ยิ่งแย่หนักเข้าไปอีก
อืม
โดนค่าน้ำค่าไฟ นี่เดือนที่แล้ว หลวงพ่อยังต้องยืมเงินร้านค้าเขาไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะ
เหรอครับ
13,000
โอ้โห
เดือนที่แล้วนะต้องยืมร้านค้าปากทางเนี่ย
อืม
ไม่มี
เหรอฮะ
ก็เลย ก็บอกกับไวยาจกรวัดก็บอก
อืม
ยืมก่อนเพราะเดี๋ยวเราก็ทอดกฐินแล้วแล้วก็เอาไปใช้เขา
ครับ
พอมันไปติดไม่ได้เดี๋ยวมันตัดหม้อ
อืม แล้วก็เห็นมีรูปหล่อหลวงปู่ปานด้วยมาด้านหลังหลวงพ่อ
ก็ตัดหม้อ
เนี่ยด้านหลังนะฮะคือยังไง
อ๋อมีนี่หลวงปู่ทวด
อ๋อหลวงปู่ทวดนะฮะ
หลวงปู่ทวดไว้แจกกับพวกที่ ที่เขามาช่วยเยอะ
อืม อืม
ๆปู่ทวด
ก็เป็นกองใหญ่อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ด้านล่างก็มีเหรียญ
ครับครับ
หลวงปู่ทวด
อ่า
พระที่วัดนี้จะมีอยู่หลักๆที่ ทำแจกอยู่เคยทำแจกก็มี หลวงปู่ทวดหลวงปู่สมเด็จพุทธจันโต
อืม อ่า
แล้วก็หลวงปู่ปาน
ครับ
พระเกจิสามองค์นี่แหละที่เรา จะ
ใช้
ขอบารมีท่านอยู่บ่อยๆ
บารมี อ่า
เหมือนกับอย่างเมื่อปีก่อนนี่ขอบารมีหลวงปู่ทวด
ครับ
นั่นแหละ
อืม ก็ใครอยากจะ ร่วมบุญเนี่ยก็มาที่วัดได้เลยนะหรือว่าก็ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะฮะ
ใช่ เพราะบารมีหลวงพ่อมีไม่พอลูก
อืม
เราเป็นพระเล็กๆพระตัวเล็กๆพระน้อยๆ
อ่า ไม่ได้มีสีกากอบเกิบอะไรมาใช่ไหมครับอาจารย์
<laughs> บารมีหลวงพ่อมีไม่ถึงลูก
อ๋อนะฮะเขาเลยไม่มาเนี่ย
ก็ใส่บารมีผู้ทวดผู้จโตผู้ปาน
อืม อืม
นั่นแหละ
ครับครับ
ไอ้เรื่องสีกานะมันก็ ขึ้นอยู่ที่ว่า สะพานเขายื่นมาแล้วเราจะเหยียบหรือไม่เหยียบ
อืม
ถ้าเราไปเหยียบเขาแล้วมันก็ เหมือนแกเป็นทางต่อเนื่องซึ่งกันและกัน
ครับ
แต่ความจริงแล้วเราก็ไม่พูดถึงหรอก
อืม
เพราะพระที่ มีปัญหาก็เรียกว่าพระมีภูมิรู้มีปัญญา
ครับ
แต่ปล่อยให้ปัญญามันมืดมนไปเองก็มัน หลวงพ่อเคยพูดเสมอว่ากรรมใครกรรมมัน
อืม
บางทีใครถามเรื่องอะไรพวกนี้พ่อก็จะบอกกรรมใครกรรมมัน
ครับ
บางทีบางอย่างเราก็ไม่ไปพูดหรอก เราไม่ได้รู้ได้เห็นดีไม่ดีดีก็ดีไม่ดีมันจะเป็นกรรมกับปากเรา
อืม อืม
นั่นแหละกรรมใครกรรมมัน
นะ
อืม
ส่วนใครที่อยากจะร่วมบุญทาง YouTube
อืม
ก็ได้นะครับติดต่อมาเดี๋ยวก็จัดส่งไปให้นะก็เหมือนของหลวงพ่อเนี่ย
เออ เออได้
ก็ต้องมีค่าจัดส่งไปด้วยนะใช่ไหมฮะ
เออ ใช่ใช่ใช่
ก็ยังไงก็นั่นละเรียนเชิญกันนะครับ
ค่าจัดส่งก็มีกี่บาทส่วนมากก็
50 60
50 60 ประมาณนั้น
นะ ครับครับ
ได้
นะ
ส่งไป
ก็มากราบเรียนกันให้ทราบนะครับเพราะว่า
อืม
นี่ก็ นานแล้วเหมือนกันที่ไม่ได้มานะฮะ
วัดหลวงพ่อวัดยากวัดจน
ครับ
น้ำท่วมบ่อย ปัญหาเวลาถ้าหน้าฝนหน้าน้ำหลากเนี่ยมันจะท่วมบ่อยก็นั่น
ครับ
แล้วก็อย่างเราไม่มี รายได้ทางอื่นอะไร
อืม
ไม่มีรายได้ทางอื่นอะไร
อ่า อันนี้ตำรวจเข้ามาตรวจสอบ <laughs> อาจารย์หมายถึงว่ามาดูบัญชีอะไรเงี้ย
ไม่มีไม่มี อ๋อไม่มี
นะฮะ
เห็นข่าวคนว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มีประชุม
อ่า
พรุ่งนี้คณะสงฆ์จังหวัดสมุทรปราการก็มีการประชุมก็คงจะพูดคุยกันในที่ประชุม
ครับ อืม
มันไม่มีหรอกลูก
ครับ
ถ้าวัดในเขตสมุทรปราการเอาแค่ในเขตอำเภอที่พ่ออยู่เนี่ย
อืม
ถ้าที่รู้ๆน่ะ วัดที่ยังไม่มีเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟที่รู้ๆเนี่ยในเขตตำบลหลวงพ่อ 2-3 วัด
อืม
ไม่มีเงินติดวัดไง
เหรอฮะ
แล้วก็อีกอย่างเนี่ย ไอ้ตู้บริจาคอะไรที่ตั้งไว้เนี่ย
อ่า
เดือนหนึ่งเปิดทีนะ
ครับ เดือนหนึ่งเปิดทีตู
เดือนเปิดครั้งนั้นได้ไม่ถึง1,000 บาท 1,000 กว่าบาท
้ที่เขามาหยอดหยอด10 บาท20 บาทอะไรเงี้ยนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
เปิดเดือนหนึ่งบางทีก็ อย่างมากสุดก็ได้1,000 กว่าบาท
ครับ
ไม่เคยถึง 2,000 บาท แล้วเราจะไปเอาอะไรไปพอจ่ายเลย
อืม อืม
ที่จ่ายคือเงินที่เก็บสำรองไว้เพราะเงินกฐินผ้าป่าอะไร
อืม
ทีนี้บางทีเราไปมีการก่อสร้าง ทีนี้ช่วงนี้ที่วัดนี่มันก็ ห้องน้ำห้องส้วมอะไรมันก็เสร็จแล้วมันก็ เบาเรื่องการค่าใช้จ่ายไป
อ่าอ๋อห้องน้ำนี่ทำเสร็จไปแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้ว
ครับครับ
หมดไป เกือบ 500,000 ไม่กันแหละ
อืมอืม
หมดไปเกือบ 500,000 แต่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ่า
ตอนนี้ก็มีอยู่ที่ว่า ซ่อมหลังคากุฏิพระ
อืม
หลังไหนรั่วก่อนก็ซ่อมหลังนั้นก่อน
ครับ
<laughs> พระที่อยู่ก็บอกพระที่ว่าของใครรั่วก่อนซ่อมหลังนั้นก่อนนะ เพราะว่าจะซ่อมทีเดียวพร้อมๆกันน่ะ ทุนปัจจัยของวัดเราไม่มี
อืม
วัดมันไม่ได้รวยเหมือนกันไปทุกวัดมันไม่ได้มีเงินมีทองเข้ามาเหมือนกันทุกวัด
ครับ
ไอ้ส่วนนี้วัดมีปัญหาก็นี่คือวัดที่กองเงินกองทอง
อืม
หลวงพ่อเคยพูดเสมอ กับคนที่ทำบุญนะ
อ่า
หลวงพ่อบอกไม่ได้อิจฉาใครไม่ได้ว่าวัดไหนวัดไหน หลวงพ่อบอก ทำบุญควรมีสติกันบ้าง บางวัดเนี่ย เขามีเงินตั้งเยอะตั้งแยะวัด ก็พยายามจะไปแย่งเขาทำบุญ
อืม
ไปแย่งเขาปักเสาแต่บางวัดที่ยากที่จนน่ะ จะหาทุนสร้างห้องน้ำ สร้างโรงครัวคลังอะไรทักทีเนี่ย เงินยังไม่พอปีสองปี แต่ที่วัดอย่างนั้นไม่ไปทำไม่ไปสร้างกัน
ไม่ไปทำบุญ ครับ
บางวัดโอ้เขารวยอยู่แล้วจนไม่มีที่จะสร้างแล้วก็ยังไปแห่ไปทำกัน ไอ้เราพูดไปก็เหมือนไปอิจฉาวัดที่เขา
อืม อ่า
เจริญแล้ว
นะ
เพียงแต่พูดให้มีสติ
อืม
จะทำบุญน่ะ และอย่างหลวงพ่อพูดเสมออย่ายืมเงินก็ทำบุญ มีแล้วค่อยทำ ถ้าเงินในกระเป๋ายังไม่มีก็อย่าเพิ่งทำ
ครับ อืมนะฮะ ก็ หลวงพ่อก็จัด ซองกฐินนี่ก็เป็นชุดๆไปใช่ไหม
เป็นชุดๆเป็นชุดๆ
ใครมารับไปก็ เอามาคืนด้วยนะไม่รับรับไปแล้วไปเลย
เคยนะ
<laughs>
มีอยู่ปีหนึ่ง เอาพระไปเอาอะไรไปน่ะ
เออ
หลายร้อยซอง
อย่างนี้เป็นบาปหนักเลยนะ
ไม่รู้เขาก็กรรมของเขาอะ
เออ
มาดี มาฝากตัวเป็นลูกศิษย์
เหรอฮะ
ช่วยฝากศาลาช่วยนั่นช่วยนี่ดีปุ๊บ
อืม
เดี๋ยวมาเอาไป100 ซองเดี๋ยวพาเพื่อนมาเอาพาอะไรมา วันทอดกฐิน
ไม่มา
ไม่มา300 กว่าซอง
อืม
300 กว่าซองกินไปกินเพิ่มอีกหนึ่งบ้าน
300 กว่าซอง
เหรอฮะ
เอาน้ำหลวงพ่อทา
อ๋อ
เลยโอ้โหเรา ติดต่อไม่ได้
อืม
แต่มีรูปมีอยู่ในเครื่อง
ผมเป็นโควิดตายหมดแล้ว
ได้ ใครก็บอกไม่ไปแจ้งความบอกไม่เอาไม่ไปแจ้งหรอก
<laughs> เหรอฮะโอ้ย
เกียไปติดตาม
เออ
เสียเงินเสียทอง
กรรมของเขาเองอะเขาทำเออ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะนะฮะมีศรัทธาก็เดินทางมาร่วมบุญกันที่วัดหอมศีลนะครับที่
ใช่ เออ เออ
ตำบลบางพลีน้อยอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะครับคลิปนี้ก็กราบรบกวน
อืม อืม สุดท้ายขอ
อ่ะ
อำนวยอวยพรให้กับญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้มีจิตศรัทธา ที่จะร่วมกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา จะมาร่วมทอดกฐินกับวัดหอมศีลก็ให้มีความเจริญรุ่งเรือง อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าได้ยากอย่าได้จน ขอให้มีความสุขความเจริญทุกๆคนนะเจริญพร
สาธุครับนะมาทำบุญกันที่วัดหอมศีลนะคลิปนี้ก็กราบรบกวนพระครูสุคนกิจจานุยุทธหรือว่าหลวงพ่อวีระวัดหอมศีลแต่เพียงเท่านี้นะครับ
เจริญพรเจริญพร
สาธุครับอาจารย์ขอบคุณทุกท่านด้วยครับสวัสดีครับ